และ สูงสุดของการลงทุนในบริษัทเราก็คือ 17,299 คือ 15 กระเป๋าเหมือนครูมินนะคะครูมินอ่ะ เป็นคนที่มองการไกลค่ะเพราะว่าครูมินเชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวประเทศไทยทุกคนรู้ว่าโปรนี้นะคะ จะใช้โปรนี้ได้ต้องเข้าร่วมโครงการก่อนนะคะ ให้ครู500ใจแล้วนะคะว้าวดีใจมากเลยป้าน้อยจะมาหาครูมินไหมอ่ะครูมินอยู่ที่ริเวอร์บาร์อยู่ที่จังหวัดตากนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่กรุงเทพแล้วนะคะจบไลฟ์นี้จะเดินทางไปที่กรุงเทพนะ สูงสุดของการลงทุนของบริษัทเราก็แค่ 17,299 คือคุณจะได้ร้านค้าออนไลน์เหมือนคุณเซ้งร้านค้า15ล็อกเซ้งครั้งเดียวจบไม่ต้องจ่ายซ้ำจ่ายซ้อนลงทุนเพียงครั้งเดียวมี15ล็อก15ร้านค้าเอาสินค้าหรือบริการร้านค้าไหนๆอย่างคาเฟ่นี้สวยคุณมิ้นก็เอาเข้าร่วมโครงการได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้ใน1ร้านค้าในตะกร้าเราได้เลยแล้วก็ไปโฆษณาทุกคนมาดื่มกาแฟ1แก้วเราก็ได้ตังค์ทุกคนมาเช็คอินดื่มกาแฟกินขนมอะไรก็แล้วแต่เขาสแกนจ่ายเราได้ตังค์ด้วยที่เราเอาสินค้าและร้านค้านี้มาเข้าร่วมโครงการสวัสดีพี่พิสารค่ะ เห็นไหมคะการมีร้านค้าเยอะมันดีอย่างนี้คุณสามารถมีเหมือนมีสาขาร้านสะดวกซื้อเยอะๆเลยสวัสดีคุณอาจารย์สุค่ะตั้งใจจะใช้เพื่อลดค่าใช้จ่ายค่ะใช่ค่ะไม่ว่าคุณซื้อไซส์ไหนมันลดค่าใช้จ่ายอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าคุณจะมีรายได้เพราะมันตัดสินใจได้เพียงครั้งเดียวในชีวิตนะคะ ถ้าตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนไหมเปลี่ยนค่ะสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะคุณตอนแรกคุณตัดสินใจจะใช้อย่างเดียวใช่ไหมคะแต่พอ มันได้เงินมากองอยู่ข้างหน้า2กองกองหนึ่งคือคุณจะมี 5,000 บาทต่อวันอีกกองหนึ่งคือ 75,000 ต่อวันสวัสดีคุณพี่ลิชี่ค่ะถามคุณหน่อยซิว่าคุณจะเอาแค่ 5,000 หรือคุณจะเอา 75,000 เอาความจริงนะคือคุณหยิบได้เลยกองเงินกอง2กองเนี้ยเงิน2กองเนี้ยมันวางอยู่ต่อหน้าเลย คุณสามารถหยิบกองใดกองหนึ่งได้เลยนะคุณจะหยิบแค่ 5,000 หรือคุณจะหยิบ 75,000 พิมพ์มาให้หน่อยแล้วก็สแลชชื่อมาหน่อยคุณมิ้น เชื่อมั่นตัวเองค่ะว่า วันนี้โปรนี้มันประหยัดขนาดนี้คนที่มาฟังครูมิ้นทุกคน ยังไงยังไงไม่ใช้วันนี้วันหน้าต้องมาเป็นลูกค้าครูมิ้นอยู่แล้ว คือทุกคนต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดและประหยัดที่สุดคุ้มค่าที่สุดเอาวันนี้ คุณลองคิดภาพตามนะตอนที่ครูมิ้นจ่ายไปอ่ะ15กระเป๋า 17,000 ใช่ไหมคะสมมติเราจ่ายไป15กระเป๋า 17,000 มิ้นเสียแค่ครั้งเดียวนะ เสียแค่ครั้งเดียวนะแต่สิ่งที่ครูมิ้นได้มาเนี่ยใน1ปี3เดือนเนี่ยครูมิ้นได้7หลักไปแล้วนะครูมิ้นได้7หลักไปแล้วแล้วก็ทำให้ลูกศิษย์ทุกคนถ้าเกิดลูกศิษย์ทุกคนได้7ได้เดือนละ6หลักเหมือนครูมิ้นตอนนี้ที่ไปรับตำแหน่งนี้ครูมิ้นได้6หลักต่อเนื่อง6เดือนแต่จริงๆต่อเนื่อง9เดือน10เดือนแล้วนะ เดี๋ยวไปเรียนกับครูค่ะได้เลยได้เลย 75,000อยู่แล้วใช่ไหมคุณรักทุกคนก็ต้องเอาอย่างนี้แหละมีคนมีเงินมากองไว้ 75,000 ไม่เอาเอา 5,000 เป็นไปได้อย่างไรนะ ตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนเพราะว่าการตัดสินใจเราตัดสินใจได้เพียงครั้งเดียวนะตอนที่คุณสมัครคุณสมัครได้แค่ครั้งเดียวเพราะ1บัตรประจำตัวประชาชนสมัครแค่ครั้งเดียวคุณเลือกล็อกเลือกได้แค่ครั้งเดียวพี่กล้วยก็บอก 75,000 ครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะอย่าคิดมากตัดสินใจเพียงครั้งเดียวมันไม่ได้ให้คุณลงทุนแบบไปเอามา10ล้าน20ล้านสิไม่ใช่7 17,299 ครั้งเดียวจบ และเสร็จแล้วเนี่ยพอคุณเข้าร่วมโครงการไม่ว่าคุณจะเข้า 1,499 3,699 ได้ 3 กระเป๋า 6,000 เอ้ย8,199 ได้ 7 กระเป๋า หรือ 17,299 ได้ 15 กระเป๋า เลือกมานะ เหมือนไซส์เสื้อผ้า S M L XL นะ คุณเลือกมาแค่ครั้งเดียวในชีวิตคุณ เลือกเสร็จแล้ว สิ่งที่สองที่คุณต้องเลือกคือ คุณมาเลือกโปรอินเทอร์เน็ตค่ะ ที่คุณจะใช้ออกมาเป็นเขาเรียกว่าเครื่องมือที่จะเป็นหัวเจาะ ที่จะให้คุณไปพูดกับใครก็แล้ว แต่เขาไม่ปฏิเสธคุณ สวัสดีครูพิการค่ะ เขาไม่ปฏิเสธยังไงคะ เอ้า ก็คุณเอาเรื่องที่ไปประหยัดค่าเน็ตค่าโทรให้เขาอย่างครูมิ้นน่ะจ่ายครั้งแรก17,000 2,099 ใช่ไหมคะ แต่วันเนี้ยครูมิ้นน่ะประหยัดไปแล้ว 20,000 กว่าบาทต่อปีอะแปลว่าปีต่อๆไปทุกปีครูมิ้นจะประหยัดเดือนละ 20,000 กว่า 20,000 กว่า 20,000 กว่า จากการตัดสินใจครั้งแรกของครูมิ้นเห็นไหมคะ คืนทุนตั้งแต่ตอนกี่เดือนแล้วอะถ้าเกิดเราใช้ค่าเน็ตค่าโทรเดือนละ 3,000เนี่ยคืนทุนตั้งแต่เดือนที่ 5 แล้วไหมเดือนที่ 6อะ6 เดือนคืนทุนไหมถ้าคุณไม่ไปบอกใครเลยคุณประหยัดเนี่ยปีที่ 2 ที่3เนี่ยเดือนที่ 7 8 9เนี่ยคุณประหยัดหรือยังจาก 3,000 ลด 225เนี่ยคุณลดลงไปเดือนละ 2,700 คุณประหยัดไปไหม อันนี้คือคิดแค่คิดตามนะ คิดตามนะอ่ะคุณมิ้นจะบอกคุณเลยว่าคุณมิ้นไม่ได้คิดอะไรมาก คุณมิ้นแค่คิดว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์ฉัน และถ้าสิ่งนี้ดีจริง ฉันจะไปบอกทุกคนในโลกนี้เลย คุณมิ้นใช้มันก่อน 3 เดือน ใช้จนมั่นใจแล้วว่า ฉันจะต้อง เอาเรื่องนี้บอกทุกคน และคุณมิ้นก็บอกจริง ๆ นะ ขนาดเราเดินทางอ่ะจากลำปางจากเชียงใหม่มาลำปางเนาะเจอด่านตรวจเนาะสวัสดีค่ะพี่ตำรวจจ่ายค่าเน็ตค่าโทรเดือนเท่าไหร่คะมันยากไหมคะคำถามนี้สวัสดีคุณสามารถนะคะอ่ะคำถามนี้ถามทุกคนในห้องนี้หน่อยคะง่ายหรือเปล่า